ตอนนี้เราจะเริ่มตีแล้วนะครับ ดูส่วนที่ที่อาจารย์ทำก่อนนะครับ เรามีส่วนผสมตัวที่เป็นเนยสดอยู่อันแรกนะครับ ปิดเครื่องก่อนครับ ไม่ต้องปิดเลยครับ โอเค ดูก่อนนะครับว่าทำยังไง ขั้นแรกเอาอ่างผสมลงก่อนนะครับ เสร็จแล้วลงตัวขอไฟยางหน่อยครับขณะนี้เราใส่เนยสดไปแล้วนะครับ ตีด้วยความเร็วต่ำนิดนึงครับ
ถือไว้ถือให้ไป
แล้วทุกคนก็ทำแบบนี้นะครับ
อ่า อยู่ที่วอเกอร์
ตีให้เนยอ่อนตัวนิดนึง เวลาชั่งเนยสดจากตู้เย็นมาใหม่ๆ ให้หั่นเป็นชิ้นๆ จะง่ายขึ้นนะครับ แต่เนยสดที่อยู่นอกตู้เย็นและที่ละลายแล้วใช้ไม่ได้นะครับ ใช้เนยสดที่ค่อนข้างอ่อนตัวก็พอแล้วมาตีนะครับ ตีให้เนยอ่อนตัวนะครับ ใช้ความเร็วไม่เกินปานกลาง ลักษณะนี้คือเนยเริ่มนิ่มนะครับ ถ้าใครไม่เห็นมาดูใกล้ๆก็ได้ครับ แต่ว่าดูจากวิดีโอก็จะเห็นอยู่นะฮะ เห็นไหมฮะ เนยมันจะเริ่มนิ่มแล้วนะครับ เราลดลงความเร็วลงนะครับ ใส่น้ำตาลทยอยใส่น้ำตาลลงไป นี่คือน้ำตาลทรายขาวธรรมดานะครับอาจารย์ใช้มือเดียวนะลำบากเลยนะครับชีวิตนี้ หมดแล้วนะครับ น้ำตาล ใช้ความเร็วปานกลางนะครับ ช่วงที่ตีให้ขึ้นนี้ทำการเอาแป้งไปร่อนกับผงฟูนะครับ อันนี้ผงฟูนะฮะ เวลาลงผงฟูนี่พยายามกระจายตัวให้ทั่วนิดนึง เกลืออยู่นี่นะครับ เกลือใส่ไปในส่วนผสมที่ตีเนยได้เลยนะไม่ต้องร่อนนะครับ เพราะว่าไม่น่าจะร่อนขาด เกลือไปแล้วนะครับ ตอนนี้ส่วนผสมเราจะเหลือแค่ไข่กับวานิลากับแป้งผงฟูนะครับ อันนี้เราตีเนยน้ำตาลเกลือจนขึ้นฟูนะฮะ เดี๋ยวดูว่าขึ้นฟูแค่ไหนนะครับ เห็นไหมฮะมันขึ้นฟูขึ้นเรื่อยๆ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ไม่น่าเห็น เดี๋ยวตัดให้ดูไม่เป็นไร อันนี้คือการตีแบบอะไรครับ creaming method นะครับ คือตีเนยน้ำตาลก่อน เห็นไหมครับ เรากำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ คุกกี้นะคร ตีคุกกี้อันนี้เป็นพื้นฐานง่ายๆของเบเกอรี่เลยตีไม่ได้อย่าทำนะฮะคุกกี้นะฮะทำคุกกี้ไม่ได้ก็อย่าทำเบเกอรี่ตัวอื่นนะครับตัวอื่นทำไม่ได้แน่นอน นะครับ แล้วก็วันนี้เรามีเม็ดมะม่วงอบอยู่ช่วยดูให้ติดใจให้ดีอย่าไหม้นะครับ เอาสีสีพอน้ำตาลพอหอมออกมาได้แล้วแบ่งคนละขีดหนึ่งไปเลยนะครับ ช่วงนี้ถ้าจับเวลาก็ประมาณสัก ห้าหกนาทียกขึ้นนะครับประมาณนั้นนะครับ เห็นไหมฮะมันขึ้นขาวนะฮะเดี๋ยวให้ดู ลักษณะมันจะ เห็นไหมครับเนี่ย เนยน้ำตาล ส่วนของเนยกับน้ำตาลมันจะขึ้นฟูขึ้นนะฮะน้ำตาลเริ่มละลายดี นะฮะเนยก็เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะฮะตีต่ออีกหน่อยนะครับ ตีต่อนะครับ ไข่ไก่นะครับไข่ไก่หนึ่งฟองเมื่อเราตีออกมาตีให้แตกนิดนึงนะครับเพราะมันน้อยนะฮะ เวลาเตรียมแป้งนะเตรียมแบบนี้นะครับ ทุกคนดูนะฮะเวลาร่อนแป้งแล้วให้เตรียมแบบนี้ให้จับได้อย่างนี้เพื่อจะเทลงไปได้ตอนที่เราจะเทส่วนของแห้งลงไป ช่วงนี้เราตีให้เนยมันขึ้นเพราะว่าเราต้องการ อะไรครับ ต้องการให้เนยมันขึ้นเพราะอะไรครับ ต้องการปริมาตรของขนม นะครับถ้าเราตีแล้วมิกไปผสมไปด้วยกันเลยแล้วไม่ตีขึ้นปริมาตรขนมจะไม่ค่อยฟู นะชิ้นของคุกกี้ก็จะไม่กรอบร่วน นะครับตอนนี้เราตีให้ขึ้นแล้วน้ำตาลตัวนี้ก็จะละลายเรียบร้อยแล้วด้วย นะครับ ตอนนี้มันจะขึ้นขาวแล้วนะฮะเห็นไหมครับไม่เห็น มาดูนะฮะมันขึ้นขาวแล้วขนาดนี้ นะฮะขึ้นขาวแล้ว มาดูหน่อยนะครับข้างหลังข้างหลังวนมาดูนิดนึงครับว่านี่ก็จะเริ่มใส่ของเหลวแล้วนะครับ
ไม่ใส่เหรอ
เห็นไหมครับมันขึ้นดีกว่าเดิมไหมครับเมื่อกี้ นะฮะ เห็นไหมมันฟูขึ้นไหมครับจากปริมาตรเมื่อกี้แค่นี้เองขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะเราก็ยังไม่ตีจนฟูเกินไปนะฮะตีพอประมาณให้ขึ้นขาวแบบนี้นะฮะเห็นลายของ ตัวเนยวิ่งอยู่ก็พอแล้วนะฮะลดความเร็วลงนิดนึงแต่ไม่ถึงกับความเร็วต่ำเริ่มใส่ของเหลวคือไข่ลงไปนะครับ ช้าๆนะไข่ไม่ได้พรวดเดียวทั้งฟองลงไปนะครับเพราะว่ามันจะไม่เข้ากันเห็นไหมครับมันต้องตีให้มันเข้านิดนึงก่อน นะฮะค่อยๆใส่นะฮะเพราะเนยกับไข่ไม่ค่อยชอบกัน นะฮะไม่ค่อยชอบกันนะฮะ จนมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ทยอยลงไปนิดนึง ไข่ตัวนี้ตีให้แตกแบบนี้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไข่แดงไข่ขาวมันฟองเดียวมันจะมันน้อยไป แต่ถ้าแบตใหญ่ๆใช้ไข่มากๆฟองสิบฟองยี่สิบฟองแล้วเทลงไปทีละฟองได้นะครับ ค่อยทยอยลงไปเรื่อยๆให้หมดนะครับ เม็ดมะม่วงได้ยังครับเม็ดมะม่วง หมดนะครับไข่หนึ่งฟองนะครับ ตกลงเราขาดอะไรครับที่ยังไม่ใส่ วานิลาแป้งนะครับ พอไข่ลงไปตีตีจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเห็นไหมครับเป็นเนื้อเดียวกันแล้วแบบนี้นะครับ นะฮะเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ให้ลดความเร็วลงนะครับความเร็วต่ำสุดเลยของเครื่องนะครับทยอยใส่แป้งลงไปแป้งตัวนี้ร่อนกับผงฟูไว้แล้ว นะครับทยอยลงไปอย่างนี้นะครับช้าๆ กลิ่นวานิลาลงไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ที่ไม่มีเม็ดมะม่วงก็ลงได้เลยเหมือนกัน เห็นว่าส่วนผสมมันจะเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะ หยุดเครื่องปาดท่านิดนึงนะครับ จะได้กลิ่นหอมของเนยกับวานิลานะครับวานิลาใส่เพื่ออะไรครับ กลิ่นคาวไข่ไข่ไข่นะครับ ใช้มือได้ไหมครับได้นะครับ จะล้างแล้วไม่เป็นไร ปกติเราจะไม่ตีแป้งนานนะครับเพราะอะไรครับ แป้งมันจะเหนียวนะฮะกลายเป็นคุกกี้ที่เหนียวนะฮะ ตรงนี้เราถ้ามีเม็ดมะม่วงก็ใส่เม็ดมะม่วงได้เลยนะฮะ ปกติเม็ดมะม่วงต้องเตรียมไว้ก่อนนะพอดีเมื่อเช้ายังไม่ได้เตรียมให้ ส่วนผสมตัวนี้คือส่วนผสมที่ถูกต้องแล้วนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับคนเห็นนะครับ ก็ใส่เม็ดมะม่วงลงไปคลุกเป็นเม็ดมะม่วงเดี๋ยวรอแป๊บนึงฮะ ช่วงที่รอจานนี้ทุกคนเตรียมส่วนผสมได้เลยครับตามสูตรได้เลยครับชั่งได้เลยฮะตรงนี้ก็ชั่งตรงนี้เลยครับ เข้ากันแล้วก็ หยุดเครื่องแล้วปาดนิดนึงนะครับแล้วก็ลดความเร็วลงเติมแป้งร่อนไว้ แล้วนะครับแป้งลงครับพอแล้ว
เข้ากันแล้วฟูขาวนวลก็เริ่มนวลแล้ว
แบบนี้นะครับก็ลดความเร็วลงนะฮะแล้วก็ใส่แป้งลงไป ตรงนะครับช้า ช้า ใส่แป้งลงไปช้าๆนะฮะไปเรื่อยๆทยอย
ข้างล่างก็ได้
สีวานิลา ลงได้เลย เร็วกว่านี้หน่อยครับ เวลาตีแป้งอย่าตีนานพอเข้าเป็นเนื้อเดียวกันลงเม็ดมะม่วงก็หยุดได้แล้วแล้วก็ขึ้นบีบแบบนี้ได้เลยครับหมดยังครับยังทยอยลงเร็วครับ ไม่มั่น นะครับ อันนี้เดี๋ยวหยุดปาดทีนึง ปาด ที่ก้นพิมพ์ขึ้นมานะครับ ปาดให้ทั่วเลยครับแล้วก็เม็ดมะม่วงลงได้เลยนะฮะวานิลาลงไปแล้วนะฮะ ครับแล้วก็ใส่เม็ดมะม่วงตีให้เข้ากันก็พอแล้วหยุดเลยแล้วก็ขึ้นพิมพ์ได้เลย ขึ้นพิมพ์คือขึ้นอย่างนี้นะฮะ เป็นคู่แบบนี้ นี้หมดไหมครับกี่ถาดครับทำไป นี่ถาดที่สอง เอ่อเราจะทำได้ทั้งหมดสองถาดนะฮะให้เตรียมถาดกับที่บีบไปด้วยที่บีบคือคือตัวนี้นะครับสกู๊ปของไอศครีม วิธีการนะฮะบีบลงไปลักษณะนี้นะครับช่องว่างห่างประมาณนี้นะครับทุกคนดูนะครับโอ้เห็นไหมไม่เห็นประมาณนี้นะครับ
ไอพิมพ์หลบอาจารย์
ให้มีความห่างกันนะครับแล้วก็ใช้ส้อมหรือมือกดให้มันแบนลงนิดนึงนะครับเพราะเวลาเข้าเตามันจะแผ่ตัวอีก นะครับประมาณนี้นะครับก่อนเข้าเตาประมาณนี้
รู้แล้ว
แต่ละคนเนี่ยจะมีความแตกต่างกันที่การตีนะครับบางกลุ่มอย่างกลุ่มนู้นเนี่ยจะค่อนข้างเหนียวผสมแป้งอาจจะนานไป การขยายตัวในเตามันจะไม่แผ่แต่กลุ่มพวกนี้ตีพอดีมันจะแผ่พอดีเหมือนที่เมื่อกี้นะครับ ดูแบบนี้เลยนะครับ แล้วพวกที่เพิ่มเม็ดมะม่วงไปนะครับอย่าลืมวางคนละสิบบาท
ใหญ่อะ
ไฟล่างระวังนิดนึงนะครับไฟล่างถ้าแรงมากไม่ดีนะครับพวกนี้ไฟล่างจะอ่อนลงนิดนึงได้ เทคนิคคือไฟล่างต่ำกว่าปกตินิดหน่อยนะครับพอเห็นสีข้างล่างมันจะขึ้นก่อน
ก็ การตีโฟด้วยและการตักแป้งด้วย
เราจะใช้ประมาณร้อยสักร้อยหกสิบห้าต่ำกว่าสักสิบองศากำลังดี
เพราะมันขึ้นอยู่ว่าเธอเธอตักแป้งเยอะหรือแป้งน้อยบางคนเขาต้องถึงขนาดไฟชั่ง
นะครับ
ถ้าทำคือต้องการให้ไซส์
กลับฐานยังครับกลับแล้วนะฮะนี่กลับฐานยังครับ อันนี้จะสุกก่อนนะชิ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยของใครครับกลุ่มนี้
เนี่ย
กลุ่มนี้ของใครครับระวังหน่อยนะครับกลุ่มนี้
คนก็ไม่ต่าง
กลุ่มนี้ของใครครับ
ไม่เท่ากัน
ชิ้นเล็กๆนี่ครับมาดูนะครับบางชิ้นจะสุกแล้วนะครับเพราะว่าบีบไม่เข้ากันมาดูนะปัญหาคือ บีบไม่เข้ากันแต่ละชิ้นบางชิ้นสีขึ้นแล้วบางชิ้นสียังไม่พอ นะครับ อันนี้คือปัญหานะครับ